เมนูต่อไปนะคะ แน่นอนต้องไม่พ้นปานีปูรีที่ gaya ก็มีขายนะคะ อยากจะรู้จริงเลยว่าถ้าเราไปเที่ยวที่ไหนในอินเดียแล้วไม่มีปานีปูรีขายเนี่ย อยากเจอสักที่ เพราะมันฮอตฮิตเหลือเกิน
कितना खाना है? कैसे है?
ร้านนี้ขาย ห้าลูกสิบรูปีนะคะ คือประมาณสี่บาท
หืม นิดหน่อย
ซิมรันอุตส่าห์ไม่กินอย่างอื่นรอจะมากินตัวนี้ ตอนที่เราเดินไปที่ร้านนี้คนไม่มีเลยนะคะ เดี๋ยวดู คนจะมาเพิ่ม
ไออยากกินทันด้ามากเลย
ไม่รู้เป็นยังไง ไปยืนกินอะไรที่ร้านไหน ร้านนั้นจะต้องมีคนมาเยอะทุกที
मीठा भी डाल दिया अंकल, मीठा भी डाल दिया।
मीठा कैसे डालेंगे? डालेगी तब ना मीठा डालेगी।
मत डालिएगा।
เริ่มแล้วนะคะ แต่พ่อค้าคนนี้ทำช้า ไม่ค่อยไว คนยืนกินตั้งหลายคน นางค่อยๆเสิร์ฟ
อ่า
मैंने पहले से भी डाला हुआ इसमें मिर्ची, हरा मिर्ची, धनिया पत्ती, मिर्ची।
कैसे है?
รสชาติเปรี้ยวหวาน ไม่หวานสิ เปรี้ยวมันเค็มเผ็ดนะคะ
तीखा है।
รสชาติคล้ายที่พัฒนา ไม่ต่างกัน อยู่รัฐเดียวกันเนาะ รสชาติก็ไม่ต่างกันเท่าไหร่
आप तीखा खाएंगे तो।
कितना खा रहा है ये तुम?
दो लिए हैं अभी कितना
अभी अभी शुरू हुआ।
อ่ามาถามรสชาติเป็นยังไง
बड़ा खतरनाक लगेगा। मीठा चटनी डलवा रही हो क्या? वहाँ क्या है? कैसा है बेटा? बाकी तो बाकी जगह से
जीरो।
अभी सब कुछ खिला रहे एक साथ पंद्रह आदमी को। जल्दी जल्दी खिलाइए भाई। लो।
น่าโดนแย่งซิมรัน
छिल छिल
हाँ हम्म
छीलने का तो अच्छा है ना।
बहुत अच्छा।
कछु कछु
พ่อค้านี่ก็แปลกไม่ ว่าคนจะมาเยอะแค่ไหน
धूप नहीं सर पूरा लगा लो बेटा, सर पे लगा लीजिए।
นางก็จะทำเรื่อยๆ
आप इधर आ जाओ।
ไม่รีบ
पास हो गया। พอแล้วมั้ง
चलो बस।
क्या बढ़िया ये खाए तुम खाओ
हो गया।
ให้นางแบบกินห้าลูกพอ
मत
เดี๋ยวท้อง
हाँ।
เต็ม
रास्ता जाना है फिर लंबा
กินไม่ไหว
मालूम चला फिर
เดี๋ยวเราจะเดินไปร้านอื่นอีกนะคะ
उसको तो सौ खिला दो फिर
ร้านนี้เป็นร้านขายขนมนะคะข้างใน ด้านหน้าเปิดขายปานีปูรีด้วย ดูท่าทางน่ากิน ก็เลยจะลองชิมสักหน่อยนึง เนื่องจากเป็นร้านค้าเหมือนกับแบบว่าค่อนข้างจะมีมาตรฐานดีหน่อย ไม่ใช่ร้านรถเข็นนะ เขาขายสี่ลูก ยี่สิบห้ารูปีนะคะ ก็คือประมาณสิบบาท สี่ลูกสิบบาท ร้านข้างทางขาย ห้าลูกสี่บาท ร้านนี้ขาย สี่ลูกสิบบาท
ว้าวมีบุนดีด้วย
ราคาต่างกันมาก แต่ดูวิธีการทำดูวัตถุดิบที่เขาใช้นะคะ อันนี้จะเป็นน้ำมะขามเปียกที่
ผมเขาหน่อยกัน
คั้นน้ำผักชีใส่เข้าไปด้วย แล้วก็มีบุนดี้ลอย และถุงสีขาวๆนั่นก็คือถุงน้ำแข็งนะคะ
बढ़िया है एकदम धनिया पत्ता में बूंदी बना रहे हैं।
เขาเอาน้ำแข็งก้อนแล้วก็ห่อถุงพลาสติก แล้วก็ใส่เข้าไปในน้ำมะขามเปียกน้ำจะได้เย็น การเสิร์ฟปานีปูรีในช่วงหน้าร้อนเนี่ย เขามักจะใส่น้ำแข็งแบบนี้แหละค่ะ จะได้เย็นๆ กินแล้วสดชื่น ช่วงหน้าหนาวก็จะเป็นน้ำอุ่นนะคะ เดี๋ยวหน้าหนาวจะมีถ่ายให้ดูค่ะ
क्या
ลองชิมคนละลูกสองลูกพอ ไม่ใช่ว่าแพงนะคะ เลยกินลูกสองลูกคือ ท้องไม่ไหวแล้ว กินร้านเมื่อกี้เข้าไปไหนจะติกกี้ชาร์จเข้าไปอีก
हम्म पेट में जगह नहीं है।
คุณพ่อสิ ไม่ยอมกินเลย
ยูก็ไม่กินแซมก็ไม่กิน
ไป เราเข้าไปในร้านขนมกัน
चलो देखो,
जाओ जाओ
तुम जाओ तुम जाओ तुम जाओ। देखो इधर दे दो।
ซิมรันอยากกินเค้ก
क्या कॉफी क्रीम
ต้องไปซื้อคูปองก่อน
चॉकलेट मोज मोज।
ช็อกโกแลตมูส
น้องแซมนั่งหงอยเลย ร้านนี้ก็มีขนมตัวนี้ขายด้วยนะคะ
แซม
เขาเรียกว่าอเนซ่า เป็นขนมที่ขึ้นชื่อของเมืองกายาเลย
มันนี่
คือถ้าใครมาเที่ยวเมืองเนี้ย ก็จะต้องหอบเอาขนมตัวนี้นะคะ กลับไปหลายกล่องเลย เดี๋ยวก็จะซื้อไปเหมือนกันค่ะ แต่ไม่ได้ซื้อร้านนี้ เราจะไปซื้อร้านอื่นนะคะ คอยติดตามชมค่ะ